ทางผ่านพอดี โคสกะก็ ไปตามคำสั่งของพระราชาของ พระธาตุพระปัจเจกคุ้มครอง พอคณะ คาราวานเกวียน500 เล่มมาพ่อค้ามาเนี่ย งัวออกมางัวจะได้ตัวเล็กๆออกมาก่อนเสื้อโตใหญ่แม่โค ผู้คุมผูกเนี่ยออกมาก่อนแต่ไกลลูกค่อยลูกค่อยแล้วพระราชาบาทนี่เอ้ยโคตกะ ยังมาไกลๆแล้ว เมียก็พบเมียที่ดีผัวก็พบผัวที่ดีเด้อน้องก็พบน้องที่ดีแม่ก็ ช่างปั้นหม้อก็รู้ว่าเป็นลูกพระราชา
ไหนขนมเหรอ
ตามความบอกเลยตกลงกันแล้วได้เงินกันแล้ว
ขนมตัวเองอยู่ไหน
อยู่ท่าจนบ่ายจนค่ำ 4-5 โมง
ไหนอ้วนอยู่ไหนชูให้ดูหน่อยดิอ้วน
ยังไม่เห็นผู้นี้มาจะเถื่อบานนี้ท่า พอลูกของพระราชาตัวจริงไปถึงช่างปั้นหม้อก็เว้าตามโคตกะเจ้าของงัวอีกคือนายโคตกะไปครั้งที่สาม ครั้งที่สามเนี่ยไปทิ้งไว้ทางเกวียน500 เล่มนักเรียนเนี่ย
ใส่เลยนะลูกทีละอันนะทีละอันนะครับ
หยิบใส่ทีละอันเด้อ
หยิบใส่เลยครับ
ลูกพระราชามักเล่นการพนันใหญ่มาโคสกะเขาก็มักเล่น ก็เลยพระราชานี้ให้ตายพอไปวางแล้วก็บอกให้ลูกน้องนี่ เฝ้าดูก่อนเฝ้าเบิ่งก่อน ตาย กับพระราชาก็เอาเงินให้เราไปซื้อจากสัปเหร่อมาอีกมาอีกเพื่อที่ไปเอาไปหากินเด็กน้อยกินนะซบกินอย่างเอาไปให้แล้วให้มากิน นะก็ย้อนบุญญาธิการน้องอุปถากอุปถัมภ์พระเจ้าวันนี้ก็ตายทั้งคนอันขับเปลี่ยนเอาไปเลี้ยง บอกพระราชาพระราชาก็เอาเงินนี่ไปซื้อมาอีก